ครับสวัสดีครับผมอีสานโมครับ วันนี้เฮาก็สิมาใส่บ่วงคือเก่า เมื่อคืนก็ใส่ มื้อนี้มื้อซ้ำฮอยเก่าครับ แก้มือใหม่ เมื่อคืนมัน อันนี้หลายครับ มันสูนหลาย มันก็บ่ถืกครับ บ่วงหลุดซื่อๆ มื้อนี้เฮาสิมาซ้ำฮอยเก่า แล้วครับ มื้อนี้เฮาสิไปใส่กัน ไปติดตามครับ ครับผมตอนนี้ครับก็ใส่บ่วงแล้วแล้ว ก็สิได้มาเฮ็ด กับข้าวกินเลยเฮ็ดแต่เว้นครับมื้อนี้อยู่คนเดียวอีสาน หลอดมันไปอีกหม้องหนึ่ง ผมก็มาคนเดียวคือเก่า นะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าวผัดหนูกันครับมื้อนี้ ครับผม นี่ครับ เมนูมื้อนี้เฮาเมนูเย็น นี่ครับคือหนู สองตัวครับ สิผัดเผ็ดแซ่บๆกิน ครับ มื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับเฮ็ดอยู่เรือน กำลังสิต้มน้ำ ไอ้ลวกหนูนะครับ นี่ครับเฮากำลังข้างหม้อ ครับนี่ครับเฮาก็ น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่เทียนลงไปแล้ว
แล้วมันไปใส่อ่ะ
นี่ครับ น้ำสีเหลืองโอ้เสียดายแฮง แต่ว่าเราบ่อยู่
พีเอสเขาใช้พีเอสเป็นอันนี้บ่เขารออีเป็นบ่
เฮาก็จุ่มน้ำนี่ครับ
เด้อลูกเด้อเออน้องไก่เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวรอมันเย็นนะบัดนี้เฮาก็สิ
ว่าคนเอสอีสานโอโมได้น่ะ
นะครับ
ใจเงี้ย
เดี๋ยว เฮาก็รอมันเย็นเลยนะเฮาสิ ลกคน ครับ
เอาลงไปเลยกระจอก
นะครับ ครับตอนนี้ก็ตอนคนหนูก่อนเด้อ มื้อนี้มีทั้ง ปลาเผาครับ ปลาเผา เฮาก็สิรดหนูเด้อครับ เฮารดแล้ว ก็สิได้สับ ได้ผัด ครับผม ครับเฮาสิได้คั่วเด้อบัดนี้ ครับต้นนี้ก็สิตำพริกเครื่องนะครับ
กินไม่ได้ละ
ว่ากับมัน พวกเศษของมันน่ะแค่ พวกเบียร์ก็ไปใส่กับพวก
อะไรนะ
เบียร์
ไปใส่
ใส่อยู่บนโพดต้นไหนเขาไม่ใส่ ครับ แล้วก็สิใส่พริกแกงนะครับ พริกผัด
พ่อคะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมเสร็จเร็วจังอ่ะ
เอาสิ
ไปกินได้เลย เครื่องครับแบบ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เครื่องลงครับ
หนาวเลยเนาะ ไหนไหนยายเท่าใส เวอร์ ว่าไง
หนูใส่ลงไป
ปลายังไม่มาถึง ปลามาเสิร์ฟแล้ว ปลาโน่ปลาทูน่า ปลา
เอาสิพัดให้มัน อันนี้สุกก่อนครับ เอาสิค่อยปรุง ให้มันสุกให้มันเนื้อมัน เขาก็พริกก่อน เอาสิปรุงทีหลัง ราชาชูรสครับ เดี๋ยวครับ หอมแล้วครับ เดี๋ยวสิใส่น้ำจักหน่อยนะครับ เราก็สิปรุงด้วย รสราชาครับ
ก็จะบอกยายด้วยว่าตามมา ยาย เขามาซื้อไก่ที่นาจา ปลาเมาเหล้า
ครับ
ไม่รู้เลย
แล้วก็ ซาชูรสครับ
โอ้ยจ๋าเสียไก่ทั้งไข่ไป
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บคือเก่าครับ
ใช่ไก่หมูอ่ะ
พริกไทยอ่อนครับ
อาจารย์
ใส่กะเพราครับ ตามมายัง เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วย แซ่บๆครับหอม กินนำกันครับ เอาครับ นะครับ กินนำกันแซ่บๆ ผัดเผ็ดหนู ครับ เดี๋ยวกินแล้วเราสิไปยามบ่วงหนูต่ออีก จะมาลุ้นกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน คือมื้อคืนบ่นะครับ มาลุ้นกัน ตอนนี้ขอกินก่อน ครับผม ตอนนี้เราก็สิออกไปยามบ่วงนะครับ ว่าสิหมานบ่หมาน มาลุ้นกันครับ บรรยากาศสิมืดแหน่ครับ ลุ้นครับ ว่าสิหมานบ่หมาน ครับผม เย็นครับ อากาศหนาว เย็นแฮงครับ เอาครับ มาแล้วครับ เอาครับ เอา โอ้ สู้ครับ ครับ เอา ครับ ครับ มาแล้วครับ ตัว โอ้ มันจะกัดครับ เอาละ โอ้ เอา เป็นบ่วงตอกครับ โอ้ย แรงครับ เอา เจ้าว่า นี่ครับ ให้เปิดก่อนนะครับ เอา มาตัวหนึ่งครับ อันนี้ ลุ้นต่อไปครับ นี่ก็บ่ถืกครับ ครับผม นี่เฮาก็ได้ตัวหนึ่งครับ ถือว่าหมานอยู่ มันลมแฮงครับ อากาศก็หนาว เดี๋ยวสิมายามอีกบ่หรือบ่ บ่ฮู้ครับ เพราะมีเวร ต้องไปเข้าเวร 6 ทุ่ม ในมื้อเช้า 2 โมง อาจสิพ้อกันครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง